ถ้าคุณใจดีเกินไป คนจะเห็นคุณเป็นแค่ทางผ่าน ถ้าคุณพูดตรงเกินไป คนจะตีคุณเป็นศัตรู ถ้าคุณถ่อมตัวเกินไป คนจะคิดว่าคุณไร้ค่า และถ้าคุณแข็งแกร่งเกินไป คนก็พยายามดึงคุณให้ตก ตามใจมากไป เขาจะลืมว่าคุณมีขอบเขต ให้อภัยง่ายไป เขาจะทำร้ายคุณซ้ำแบบไม่เกรงใจ สุดท้าย อะไรก็ตามที่มากเกินไป แม้จะเป็นข้อดี ก็ทำร้ายคุณได้เหมือนกัน พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความดีหรือความแข็ง แต่อยู่ที่สมดุลที่คุณสร้างให้ตัวเอง เพราะชีวิตไม่ได้เลือกคนสุดโต่งแต่ให้รางวัลกับคนที่รู้ว่า เมื่อไรควรอ่อน และเมื่อไรควรแข็ง